ฮัลโหลทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เชอรี่ก็มารีวิวเช่นเคยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือ Graymelin Return Cream นะคะ ก็มีหลายคนเรียกน้องเขาว่าครีมเรียกเนื้อนะคะ แล้วเชอรี่ก็ได้ทดลองใช้ไปเกือบจะหมดหลอด เดี๋ยวเชอรี่จะมาบอกสรรพคุณของน้องเขานะคะ ว่าน้องเขามีส่วนผสมเด่นๆอะไรบ้างเนาะ คุณสมบัติเด่นๆของน้องเขาเลยนะคะ ก็จะช่วยทำให้หลุมสิวตื้นขึ้นลดริ้วรอยพวกฝ้าจุดด่างดำจากการเกิดสิวแล้วก็ช่วยทำให้ผิวกระชับมากขึ้น แถมยังมีตัวช่วยฟื้นฟูทำให้ผิวกระชับเรียบเนียนขึ้นนะคะ แล้วตอนนี้เขาเคลมอีกนะคะว่าครบตอบโจทย์ภายในหลอดเดียวเลยนะคะ แล้วที่สำคัญตัวนี้นะคะเขาก็มีสารสกัดตัวเดียวกับ SK2 เลยนะคะ โอ้โห SK2 ราคาหลักเป็นพัน แต่ตัวเนี้ยราคาหลักร้อย แต่ว่าใช้ส่วนผสมตัวเดียวกัน โอ้ทุกคนคุ้มนะ มันคุ้มมากๆ จริงๆ แล้วคุณสมบัตินอกจากที่เชอรี่กล่าวไปเมื่อสักครู่นะคะ เขาก็ยังช่วยพวกที่แบบว่าถ้าเราไปเลเซอร์ใช่ปะพวกหลุมสิว หรือว่าเราไปกดสิวแล้วมันเป็นหลุมใช่ปะตัวเนี้ยก็จะช่วยเวลาเราทาไปแล้วใช่ปะมันก็ช่วยให้ไอหลุมน่ะที่มันแบบลึกลงไปให้มันตื้นขึ้นมานะคะ ตัวเนี้ยมันช่วยได้จริงๆ แล้วใครที่ชอบไปเลเซอร์พวกสิว พวก ฝ้ากระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ตอนที่เราเลเซอร์มาแล้วมันก็จะมีพวกรอยแดงๆเนาะ ตัวนี้ก็ช่วยให้มันแบบว่ารอยแดงจางลงได้นะคะ เพราะฉะนั้นอ่ะตัวนี้คืออย่างที่บอกคุณสมบัติเขาครบจบในหลอดเดียวเนาะ เนื้อครีมของน้องเขาก็ลักษณะเป็นเนื้อสีขาวๆแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อแบบเข้มข้นเนาะ เวลาเราทาไปแล้วอ่ะ มันจะให้ความรู้สึกว่ามันซึมไปเลย แล้วก็มันไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะ แล้วตัวนี้นะคะก็ไม่ได้กลิ่นของแอลกอฮอล์หรือว่าน้ำหอมนะ เวลาทาไปแล้วมันให้ความรู้สึกแบบว่ากลิ่นคล้ายๆยาเนาะ แล้วเวลาทาไปแล้วนะคะเชอรี่ชอบตรงที่แบบว่าตื่นมามันไม่หนักหน้า ตื่นมาแบบว่าหน้าเด้งมากๆเลย จากที่เชอรี่ได้ลองใช้มานะคะ แล้วทุกคนเคยสงสัยไหมคะว่าเนื้อครีมเขาเข้มข้นแบบนี้มันจะทำให้สิวอุดตันหรือเปล่า จากที่เชอรี่ได้ลองใช้มานะคะเชอรี่ก็ทาพอกหน้าก่อนนอนทุกคืนเนาะ เวลาตื่นมาเชอรี่มีความรู้สึกว่าสิวมันไม่ได้อุดตัน พวกรอยจุดด่างดำมันจางลงนิดนึง แต่ก็ไม่ได้แบบหายไปสนิทเลยนะ แล้วก็มีความรู้สึกว่าผิวหน้าชุ่มชื่น แล้วก็ไม่ได้ทำให้เกิดสิวใหม่ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะเชอรี่ก็เลยชอบตัวนี้มากๆเลย วิธีใช้ของน้องเขานะคะ จริงๆแล้วเขาให้ใช้ตอนที่แบบว่าหลังล้างหน้าเสร็จไม่ว่าจะเป็นเช้าหรือเย็นนะคะ แต่ส่วนตัวเชอรี่นะคะ อาบน้ำเสร็จล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ปะเชอรี่ก็ใช้ตัวนี้นะคะ แล้วก็ทาทุกคืนไปเลยนะคะ พอตื่นมาเชอรี่มีความรู้สึกว่าหน้าเชอรี่แบบว่าอิ่มน้ำฟูๆเด้งๆยังไงก็บอกไม่ถูกนะคะ ทุกคนต้องไปลองใช้กันดู ใครได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ก็เป็นการตัดสินใจในการซื้อใช้ดูนะคะ จะบอกก่อนนะคะว่าครีมแต่ละแบรนด์อ่ะมันมีส่วนผสมต่างๆกันไปนะคะ มันก็แล้วแต่ว่า บางคนใช้แบรนด์นี้แล้วอาจจะถูกกับหน้าเรา แต่บางคนใช้แบรนด์นี้แล้วก็ไม่ถูกกับหน้าเราก็แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นใครอยากจะมาซื้อลองใช้ก่อนแนะนำให้ซื้อขนาดทดลองก่อนนะคะ แล้วถ้าเกิดมัน work นะคะ เราก็สามารถซื้อหลอดใหญ่มาใช้ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เชอรี่หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe และแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ